สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 คำทำนายนี้เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ตรงสำหรับใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เริ่มจากวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ Devil นะคะ Devil เป็นไพ่แห่งกิเลสนะคะนะ บางคนอยากได้งาน อยากได้เงิน อยากถูกหวย อยากมีแฟน อยากมีกิ๊กนะคะ นี่ไพ่ใบนี้นะคะนะ คนที่ว่างงานตกงานก็ กำลังมองถึงการ อยากได้งานนะคะนะ คิงไม้เท้านะคะ การงานค่อนข้างจะมั่นคงนะคะ คนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ จะมีงานโครงการใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนที่ว่างงานตกงานก็จะมีคน อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้นะคะนะ ให้คุณใช้ความกระตือรือร้นด้วยนะคะนะ มีช่องทางลู่ทางใหม่ๆเข้ามานะคะ Wheel of Fortune นะคะไพ่แห่งความโชคดีนะคะ จะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะ ได้งานแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบฟลุกๆนะคะ นะ ดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ รวมทั้งมีโชคมีลาภด้วยนะคะนะ Wheel of Fortune Devil นะคะ คนที่ อยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะ เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินนะ ในช่วงนี้ก็จะประสบผลสำเร็จดีนะคะ 7 เหรียญนะคะ บางคนกำลังมองถึงการลงทุนอะไรใหม่ๆ ทำธุรกิจใหม่ๆนะ มี ความละเอียด มีความรอบคอบนะคะนะ คำนวณเงินตลอดนะ คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ ทางด้านของโชคลาภนะคะ ให้คุณดู ในตำแหน่ง ที่อยู่ที่อาศัยนะคะ รวมทั้งเลขโฉนดที่ดินด้วยนะคะนะ แต่ถ้าเป็นเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็มีเลข 5 เลข 0 เลข 7 นะคะ 507 นะคะ ที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ 4 เหรียญนะคะ คนวันจันทร์ในช่วงนี้รู้จักประหยัด รู้จักมัธยัสถ์ รู้จักคุณค่าของการเงินนะคะ มีความละเอียด มีความรอบคอบเกี่ยวกับด้านของการงานด้วยนะคะ The Lover นะคะ นะ เกี่ยวข้องกับ คนหมู่มากนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนที่ทำงาน ประเภทด้านร้านอาหารด้านบริการ เสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามนะคะ หรือคนที่ทำประเภทโลกสื่อสารออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะนะ ถ้าคุณเน้นไปทางไลฟ์สดนะ ดวงของคุณจะยิ่งโดดเด่นนะคะ 1 เหรียญดวงเฮงนะคะ ช่วงนี้คนวันจันทร์จะหยิบจะจับจะทำอะไรนะคะนะ จะ ส่งผลดีนะคะ การค้าการขายจะขายดิบขายดีด้วยนะคะ มีโชคมีลาภด้วยนะคะ 1 เหรียญนะคะ นะคนที่อยากจะเดินเรื่องกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะประสบผลสำเร็จดีนะคะคนที่ว่างงานตกงานนะคะเป็นช่องทางลู่ทางใหม่ๆเข้ามาคุณก็ต้องใช้ความกระตือรือร้นด้วยนะคะนะ มีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วก็ต้องอย่าให้โอกาสมันผ่านพ้นไปนะคะ จัตติกนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการด้วยนะคะ คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะมีความละเอียดมีความรอบคอบรักความสะอาดด้วยนะคะนะจัตติกสี่เหรียญนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะก็เป็นความรักที่ยังเป็นความรักที่รักกันดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะส่วนคนโสดจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะเข้ามาในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะให้คุณดูในตำแหน่ง บัตรประชาชนนะคะ3ตัวหลังนะคะสลับไปสลับมาให้ดีนะ แต่ถ้าเป็นเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข4เลข6เลข1นะคะ4610ด้วยนะคะ4610นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ6ถ้วยนะคะ คนวันอังคารในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เดิมๆไปในสถานที่ที่เคยไปมาแล้วนะคะจะได้เจอเพื่อนเก่าๆมิตรเก่าๆหรือเพื่อนเก่าๆอาจจะเดินทางมาเยี่ยมมาเยียนก็ได้นะคะนะ รวมทั้งคนที่โกรธกันเคืองกันนะคะนะ จะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันด้วยนะคะคนที่ทำงานทางด้านของการงานนะคะจะวันนี้จะมีลูกค้าเก่าๆใหม่ๆแวะเวียนมาตลอดทั้งวันนะคะนะยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะนะลูกค้ายังเชื่อมั่นในฝีมือของคุณนะโดยเฉพาะคนที่ทำงานประเภทด้านโชว์ฝีมือนะคะนะลูกค้าพูดปากต่อปากนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาดีนะคะ King of Cup นะคะ นะคนที่ทำงานประเภทลูกจ้างประจำก็ยังมีผู้ใหญ่หนุนดวงนะคะ5ถ้วยนะคะนะวันนี้ ให้ อาจจะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับ งานศพงานอวมงคลนะคะหรืออาจจะ ได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใครบางคนนะคะนะรวมทั้งทางด้านสุขภาพด้วยนะคะนะ5ถ้วย5ถ้วยขึ้นมาก็คืออาหารการกินเกี่ยวกับระบบย่อยนะคะ ท้องเสียท้องผูกรวมทั้งปวดไหล่ปวดต้นคอบางคนนอนพักผ่อนน้อยนะคะในช่วงนี้นะคะนะถ้าทางด้านสุขภาพนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามารักมาชอบคุณนะคะนะในช่วงนี้ ทางด้านของโชคลาภนะคะถ้าเป็นเลขมงคล จากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข6เลข8เลข0เลข5นะคะ6805นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะอัศวินถ้วยนะคะ คนวันพุธในช่วงนี้นะคะใครบางคนนะคะคิด อยากจะไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะ นะมีความละเอียดมีความรอบคอบนะคะในช่วงนี้นะคะ Judgment นะคะนะเหมือนกับว่าอยากจะไปอยู่ในสถานที่เงียบๆนะคะนะ Judgment ขึ้นมานะคะ คนที่กำลังรอคอย ไม่ว่าคุณจะรอคอยเกี่ยวกับเรื่องของ อะไรก็แล้วแต่นะคะนะ Judgment ขึ้นมาก็คือคำพิพากษานะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะรวมทั้งคนที่เจ็บป่วยไม่สบายอาการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะคะนะรวมทั้งคนที่มีคดีความนะคะคดีความของคุณก็จะหลุดพ้นนะคะถ้าคุณโดนใส่ความนะคะก็ จะได้รับความยุติธรรมนะคะไพ่ใบนี้จะส่งผลดีซะมากกว่านะคะ3ไม้เท้านะคะการงานนะคะบางคน คิดอยากจะขยับขยายงานด้วยนะคะงานค่อนข้างจะเยอะนะในวันนี้นะคะคนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ บางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะเดอะสตาร์นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะ มีความฝันมีความหวังมีความจินตนาการนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะมีช่องทางลู่ทางเข้ามาให้คุณได้เริ่มต้นให้คุณได้ตัดสินใจนะคะคนว่างงานตกงานช่วงนี้ก็เป็น มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะให้คุณใช้ความกระตือรือร้นขึ้นลุกขึ้นมานะคะนะถ้าเกิดว่าคุณ ไม่คิดจะใช้ความกระตือรือร้นโอกาสก็จะผ่านพ้นไปนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะรักกันดีเอาใจใส่กันดีนะคะส่วนคนโสดนะคะจะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะนะ Judgment นะคะนะไพ่ใบนี้นะคะ เจอหน้ากันก็ถูกใจใน ทันทีนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะโชคลาภก็พอมีนะคะให้คุณถามบุตรหลานบริวารนะคะนะบุตรหลานบริวารอาจจะให้โชคให้ลาภกับคุณนะคะนะเจ้าชายถ้วยก็คือบุตรหลานบริวารนะบุตรหลานบริวารจะนำโชคนำลาภมาให้นะคะแต่ถ้าเป็นเลขมงคลจากไพ่ยิปซีก็มีเลข0เลข3เลข7นะคะ0 3 7นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ The Sun นะคะ คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ ดวงโดดเด่นนะคะ มีช่องทางลู่ทางใหม่ๆเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนว่างงานตกงานก็จะได้งานนะคะ คนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ การงานของคุณก็แจงตลาดเขาได้นะคะ มีชื่อเสียงอยู่นะคะ การงานของคุณนะคะ รวมทั้งน้องๆหนูๆนะคะ ที่อยากจะไปสมัครเรียนสมัครสอบการแข่งขันนะคะ รวมทั้งเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะคะ ก็จะส่งผลดีนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะ จะส่งผลดีทุกด้านนะคะนะทั้งโชคลาภการงานการเงินความรักสุขภาพก็ดีนะคะ คนที่เจ็บป่วยไม่สบายก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ มีความกระตือรือร้นเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ มีดวงเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานทางด้านเซลล์นะคะ หรือคนที่ทำงานประเภทการติดต่อการเจรจาการสื่อสาร จะประสบผลสำเร็จดีนะคะ เจ็ดไม้เท้าการงาน งานเยอะงานเหนื่อยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนที่ว่างงานตกงานนะคะนะ โอกาสเข้ามาแล้วคุณก็ต้องลุกขึ้นมาใช้ความกระตือรือร้นนะคะนะ ออกงานงานทำนะคะ คุณก็จะได้งานนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้ความกระตือรือร้นคุณอยู่เฉยๆนะ โอกาสก็จะผ่านพ้นไปนะคะ สามดาบนะคะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพไว้ด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ หายใจติดๆขัดๆ กรดไหลย้อน เจ็บคอ มีเสมหะนะคะ สายตาด้วยนะคะ บางคนใช้สายตาเยอะนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนโสดจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะ เป็นคนหน้าตาดีนะ จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีเอาใจใส่กันดีนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ให้คุณดูในตำแหน่งที่อยู่ที่อาศัยนะคะ แต่ถ้าเป็นเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็มีเลข 9 เลข 7 แล้วก็เลข 3 นะคะ 973 นะคะ 0 ด้วยนะคะ ลืม 9730 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ มิตรใหม่ๆ มีดวงเดินทางด้วยนะคะ คนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ ถ้าทางด้านของการงานนะคะ คนที่ทำงานทางด้านธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ จะมีลูกค้าเก่าๆใหม่ๆแวะเวียนมาตลอดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สี่เหรียญนะคะ การเงินรู้จักประหยัดรู้จักมัธยัสถ์รู้จักแบ่งสรรปันส่วนเป็นอย่างดีนะคะ มีความละเอียดมีความรอบคอบนะคะ สองถ้วยนะคะ ความรักความผูกพันนะคะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ มีโปรเจกต์มีไอเดียมีความฝันความจินตนาการหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคนวันศุกร์นะคะ คนที่ทำงานทางด้านความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะช่วงนี้ดวงของคุณโดดเด่นนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆใหม่ๆแวะเวียนมาตลอดนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนโสดจะมีคนเข้ามารักมาชอบคุณนะคะจะมีอัศวินขี่ม้าขาวมานะส่วนคุณผู้ชายก็จะได้จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะก็มีนะคะโชคลาภแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นเลขมงคลให้คุณดูในตำแหน่งยวดยานผ่านหน้าก่อนนะคะแต่ถ้าเป็นเลขมงคลจากไพ่ยิปซีก็มีเลข0เลข4เลข2แล้วก็เลข2เลข2 2ตัวนะคะ เลข0เลข4เลข2เลข2นะคะที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะคิงดาบนะคะ คนวันเสาร์ในวันนี้นะคะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการนะคะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องคิดได้ต้องตัดสินใจนะคะ9ถ้วยนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะช่วงนี้นะคะกินเยอะทานเยอะกินเก่งทานเก่งระวังน้ำหนักตัวด้วยนะคะนะ บางคนนะคะ ไปตลาดก็ซื้อของกักตุนเต็มตู้เย็นนะคะอยู่แต่กับตู้กับข้าวนะคะสำหรับบางคนนะคะ9ถ้วยนะคะกินเยอะนะคะ The Lover นะคะ วันนี้เกี่ยวข้องกับการเจอคนหมู่มากนะคะนะอาจจะไปอยู่ในสถานที่ที่ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ ถ้าทางด้านของการงานนะคะคนที่ทำงานทางด้านร้านอาหารด้านบริการนะคะความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะคน ที่ทำประเภทค้าขายทางโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลนะคะนะดวงของคุณค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะยิ่งคุณไลฟ์สดยิ่งดีนะคะยิ่งขายดีนะคะ6เหรียญนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาดีนะคะ คนที่ทำงานประเภทลูกจ้างประจำก็ยังเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ส่วนทางด้านของการเงินรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะหมดไปกับอาหารการกินหมดไปกับคนในครอบครัวหมดไปกับบุตรหลานบริวารนะคะการเงินรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดนะคะนะจะมีคนเข้ามา รักมาชอบคุณแต่คุณก็ต้องดูดีๆนะคะเพราะว่าเขาอาจจะไม่โสดอย่างที่เขา พูดไว้นะคะเราก็ต้องดูดีๆนะคะ แต่คิงดาบขึ้นมาก็คือตัวตนของคุณก็คุณเป็นคนที่รู้นะคะนะคิงดาบไม่มีใครหลอกลวงคุณได้อยู่แล้วนะคะคิงดาบก็คือคนเก่งคนมีความสามารถคนช่างสังเกตนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะนะก็พอมีนะคะ โชคลาภนะให้ถ้าเป็นเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็มีเลข0เลข8เลข6แล้วก็เลข6นะคะ0 8 6 6 2ตัวนะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ